จะต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยตอนนี้เราก็อยู่กับเกมโทแล้วก็อะไรที่อย่างหนึ่งซึ่งเราก็ค้างอยู่ที่ด่านนี้ โอเค เพิ่งดูพี่แป้งมา เอ้ย เงียบเงียบปะสิอย่าบอกว่าเรารู้หมดแล้วสิ โอเค แล้วก็บังคับให้เราดูโฆษณาไอเวนโฆษณาช้อปปิ้งมาทำไมเนี่ย
ลาซาด้ามีทุกสิ่งที่ใจค้นหา
ลาซาด้าด้วยเนี่ย โอ้ยรีบๆโฆษณารีบๆจบ โอเค อันดับแรกเราจะต้องโทรหา เออรู้ไปว่าโทรไว้ได้ดิ เดี๋ยว search Google อยู่ว่า บ้านคนที่อยู่บ้านคนที่คิดของคิดค้นช้อปปิ้งขึ้นมาคือใคร โอเค ขอ search Google หน่อยบ้านที่ คนที่คิดค้นคิดค้นช้อปปิ้งคือใคร ไม่บอกแฮะ นี่มันกลัวผมเหรอเนี่ย ลาซาด้าก็เหมือนกัน เป็นเกม fighting อะไรเนี่ย ถุยน้ำลายใส่กลายเป็นฝุ่น โอเคทำยังไงดี ถอดหมวก ไม่ได้แฮะ หัวเราะหาตีดเหรอ โอเค เออทำยังไงดีฟะชักว่าวมันได้ไหม ไม่สิ เราถอดกางเกงมา เราถอดกางเกงมันไม่เนี่ยว่ะ อะไรเนี่ย เออ เกมห่านอะไรเนี่ย เหมือนไอ้หมอนี่จะเป็นตัวประหลาดฆ่าฉัน โอเคฆ่านะจะยึดครองโลกให้ได้เลย อันดับแรก ดาบฉันค่ะ จะต้องหยิบดาบนี่ใหม่ แล้วเลือดฉันก็ใกล้หมดด้วย ฉันเพิ่งไปฟาร์มมาเมื่อกี้อะไรเนี่ยช่างมันเถอะ มินให้นั่งลงทำไมไม่ไปสะดาบอ่ะคล้ายๆสะ ไม่พูดดีกว่า สะว่าวสะว่าวไปถึงว่าวจุฬานะ โอเคเมื่อกี้เห็นอะไรแปลกๆ มันหัวเราะด้วยหน้าตาที่มั่นใจกว่าเดิม มีไส้กรอกโผล่มาปิ้งไส้กรอกต่อให้ไฟดับที่ช่วยให้ฟื้นฟูก็แดกเข้าไป เลือดเต็มไส้กรอกได้ดีจริงๆ สวัสดีครับผมเป็นเด็กแจกกระดาษเซ็ตสูตรของน้ำครับ แจกไปแจกไป ต้องการกระดาษเซ็ตสูตรใช่ไหมครับจะต้องการผมไม่มีนะครับ ไปเรียกกับคนอื่น เอออย่าต่อยผมนะครับ โอ้ย บะด้านมันคิดว่าหล่อเท่หรือไงเนี่ยเอ้ยนะข้าเป็นบาร์บี้ข้าจะไปหลอกแกไอเวน นี่ไอหมอนี่มันตัวใหญ่แต่ขี้ขาดด้วยว่ะคิดว่าหล่อเหรอฮ่าฮ่าตัวใหญ่แต่ขี้ขาด ไปเข้าก้อนน้ำก่อนเด้อเดี๋ยวไปหลอกคนอื่นต่อ แบะแบะ โอ้ ดับไปตรงนั้นจัง แกช่วยได้ไหมแกช่วยฉันหน่อยไหมไอ้ผู้เล่น แล้วทำไมฉันต้องช่วยแกวะ ฉันจะทำให้ปะคนนั้นลาออกโอ้ได้เลย แต่เราจะต้องห้ามเรียกมันว่าปะนะเราจะเรียกว่า คน เออเรียกว่าอะไรดี เรียกเรียกว่าเออเรียกว่าลุงแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะให้ลุงลาออกนะไปถึงทำให้ลุงอ่ะลาออกไปพักผ่อนบ้าง อืม โอเค โอ้กระโดดไป เฮ้ยนายบอกว่าจะช่วยยายเออก็จะช่วย ฟิวโทโดบูดไปเลยเจ้าแพะ ข้าพเจ้าเจ้าแพะจะต้องฟิวโดบูดไปเลยแย่ฉันหลอกแกฉันไม่ทำให้ปลาคนนั้นลาออกหรอกลุงของแกลาออกหรอก โกหกกันดีกว่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปที่ประเทศของมันแกอยู่ประเทศอะไร บอกก็โยแล้ว บอกก็โยแล้ว โอเคจัดให้ ผู้ชายเกย์พระเอ้ยอย่าอย่าอย่าฉันช่วยให้ลุงคนนั้นลาออกไปพักผ่อนก็ได้ลุงคนเกย์ อะไรเนี่ย เอออย่าทำให้ผมนะ อย่าทำผมเลย อันนี้น่าจะเป็นเกมเชื้อโรคระบาด อย่าทำผมเลยนะก็จะมีเชื้อโรคเห็ดหมาแล้วก็เชื้อโรค เชื้อโรคตัวเหม็นแล้วก็เชื้อโรค เอ่อสังคัง เริ่มจากเชื้อโรคเห็ดหมาไปก่อน อืมแล้วก็มีเชื้อโรค เอออะไรวะเพิ่งพูดไปลืมแล้ว อ๋อ ช่างมันเถอะ สังคังตามด้วยสังคัง ไม่ได้แฮะ ทำยังไงฟะ รอเวลาเหรอ ไม่ โอเคใส่เสียบ หรือว่าเออโอลาโอลา กลายเป็นเออฉันกลายเป็นคนบ้าแล้วฮ่าฮ่าฉันขอไปละ ฉันอยากไปกิน เค เอฟ ซี ไปต่างจังหวัดแล้ว พร้อมนายให้เงินฉันหนึ่งล้านบาทใช่ไหมโอเคไปเลยเชื้อ ประกาศประกาศตอนนี้เชื้อโรคโทรได้แพร่ระบาดไปทั่วแล้ว อันนี้เกมหันอ๋อเกมอันนั้นล่ะ โอเค เกมหันอะไรวะ เหมือนเคยเห็นมาก่อน เออช่างมันเถอะ ก็มีปืนใหญ่ เรือดำไม่เด็กมันทูถงชั่วอย่าคิดในเรื่องการเมืองสิ โอเค เอาไป บาหานี่มันกลัวเอ้ยดมตดไปไอ้ โอ้ไอหมอนั่นแม่งก็ไม่ได้เรื่องเลยว่ะ แม่มอำนาจของฉันไม่เพียงพอหรือไงนะ ปืนใหญ่ไปเอ้ยอย่าทำอะไรผมนะอย่าปล่อยกลิ่นตดใช่ผมนะ ผมกลัวแล้วล่ะ เอ้ยไอ้ลูกน้อยเวนแม้แต่ลูกน้อยคนธรรมดายังไม่กล้าสู้กับหมาอันนั้นเข้าใจได้มันอาจจะกลัวมันอาจจะกลัวสิ่งที่แข็งแกร่งกว่าส่วนปืนใหญ่แม่งก็ยิงได้เผื่ออาจจะยิงรอดแม่งกลัวกลิ่นตดฉะงั้น มันทรมานนะกลิ่นตดอะ ต่อไปโถส้วม อ๋อแกคิดว่า ยะของฉันเป็นคนชอบตดหรือชอบขี้บนโถส้วมหรือไงเอ้ยพวกนั้นน่ะ เฮ้ย หรือว่าจะต้องทำยังไงเนี่ย อ้าวเลื่อนได้เหรอ อาหารกินเหม็นไปซะโอ้ ทำไมแกไม่กลัวกลิ่นขี้บ้างเลย อ๋อฉันเป็นไปตามแผนฉันชอบกลิ่นขี้มากกว่ากลิ่นตด มีบาหามาแลกอะอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมไพ่ ทำอะไร เฮ้ยดูเฉลย ให้ทำอะไรเนี่ย เออกดค้างก็กดค้างแล้วไง เออถวยน้ำลายดับมัน เออดี อะไรเนี่ยเบอร์ภาพหาสิแตะเหรอผู้สร้าง อะไรเนี่ย อันนี้เหมือน อันนี้ อ่ะ แค่นี้แพ้แล้วอ่ะ เบอร์ให้สุดไปเลย ทำยังไง เฮ้ยให้ทำยังไงฟะ ดูซะเลยก็ได้ฟะ ก็เลื่อนแล้วไง โอ้เกมหลอกลวง เฮ้ยก็เลื่อนแล้วไงไอเวน โอ้ยเกมโกหกตัว เลื่อนแล้วไง เลื่อนแล้วไงไอเวนเนี่ยเกมหลอกดาว เฮ้ยกูเลื่อนแล้ว เป็นบ้าอะไรเนี่ย เลื่อนคันโยหรือว่าอันกระปุกแดงๆเป็นคันโยซะอีก แม่งภาพลวงตาชัดๆโอเคดูโฆษณาต่อมีคน มีคนมาโฆษณาเกมที่แบบ ตัวไว้ชอบเล่นตัวไว้ชอบเล่นเกม อาร์ พี จี อันนี้คืออะไรเนี่ย เกมกินจุดงั้นเหรอ แยกตัวได้จำได้ว่าเกมนี้สามารถแยกตัวได้ แล้ว โอ้ยไอ้บ้านี่แม่งไม่กล้ากินละเดี๋ยวติดเชื้อบ้า นี่มาริโอเมาเลอร์เฮ้อผมจะมาซ่อมท่อนะครับ อือซ่อมท่อซ่อมท่ออือ ซ่อมท่อฮ่าฮ่า โอเคครับผมซ่อมท่อ ให้ทำอะไรโคอิดได้ไหมไม่ อันนี้คืออะไร คันโยจะทำอะไรจะจะทำให้น้ำขี้พุ่งเหรอ เลื่อนแล้วต่อ แล้วเลื่อนแล้วอะไรต่อ ให้ทำอะไรฟะ แล้วเคกดรัวๆแม่ม แล้วให้ทำอะไรฟะ โอเค แม่ม แล้วจะทำให้แอนิเมชันคันโยกมันขยับทำไมฟะ โอเค แม่มมีรถไฟด้วย โอเคข้ามตรงไหนก็ตาย สามารถเลื่อนไก่ ใหม่ฮะ จะต้องทำอะไรนะ อืมทำอะไรฟะ ไก่มันก็ตายไม่ใช่เหรอ เราจะต้องขยายไก่ หรือจะต้องยืนรอ อืม ก็ยังมีรถมาชนอยู่ดี โอเคยืนรอดีกว่า ตึงตึงตึง โอเค เมื่อกี้เห็นรถอะไรบางอย่าง จะต้องยืนรอใช่ไหมเนี่ย โอเค โอ้เตะบะหานั่นออก บะหานั่นดูรวย แล้วก็กลายเป็นไก่ที่ดูรวย เออแต่แต่ผมจะไปหาไก่ตัวเมียแล้ว ผมอยากมีฮาเลมอ่ะ สร้างฮาเลมเดี๋ยวนี้อ่ะ อืม จะไปอันนั้นให้สนุกเลย ผมไม่ใช่ไก่ ผมไม่ใช่ไก่ แต่ผมมันหล่อเท่มันผมไก่ที่หล่อเท่กว่าตัวอื่น ไก่มันผมไม่ใช่ไก่ที่เล่นเกมกากแต่ผมจะเป็นไก่ที่เล่นเกมโหด เก็บแมลง อันนี้คืออะไร รอเกมโหลดใช่ไหม เลื่อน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  เออเลื่อแล้วให้ทำอะไร ปฏิทินมีไว้เพื่ออะไร เดี๋ยวจะต้องรอ คลิกที่หน้ามัน ให้เกมโหลดมาระยะหนึ่งเหรอเดี๋ยวทำให้เลื่อนถอยหลัง รู้สึกว่าปฏิทินมาจะต้องทำอะไรเนี่ย ปฏิทินมีไว้เพื่ออะไร เออ ดูเฉลยแม่ม ไม่อยากให้ตูดูเฉลยอีกด้วย เฮ้ย เดี๋ยวผมไปดูเฉลยก่อนนะ มันดูบังมันบังคับให้ไม่ให้ดูเฉลย โอเคได้เวลาดูเฉลยแล้ว งงล่ะ มันบังคับให้พวกเรามันแบบบังคับว่าไม่ให้แบบดูเฉลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู หรือไม่ดี โอเคเพิ่งไปดูพี่แป้งซีบิงมา เขาบอกว่าให้กดค้าง ค้างแล้วต่อ ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย โอเคได้แล้ว โอ้ยลงมาจนแก่แล้วเออทำไมมันไม่ขึ้นมาเออลงเลยเออในที่สุดก็ดูได้สักทีเออผมคือไวรัสผมจะมาผมจะมาใช้ชุดแรงโอ้ผมจะเจาะคอมพิวเตอร์ขึ้นอ่ะเออเออเออผมจะเดินมาอ่าอ่าโอ้โอ้ ขโมยดูบอดเอชาจะใช้เวลาแทบจะทั้งชีวิตเพื่อฉันได้เลยเหรอ อะไรเนี่ย อ้าวเล่นเกมจบแล้วเหรอ เล่นเกมจบแล้วเหรอ ไม่มีอะไรต่อแล้วใช่ไหม โอเคเอาไว้ว่า จะต้องขอกล่าวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย ตอนนี้เราก็เล่นเกมจบเป็นที่เรียบร้อยไม่รู้ว่ามีต่อหรือเปล่า อันนี้ ยังมีต่ออีกเหรอเนี่ย ให้จับเหรอ กด ป่าแล้วอัดหน้าตัวเองตาย โง่ มันไม่ใช่โปเกมอนเว้ยแกสูบมันไม่ใช่โปเกมอนเว้ยแกสูบแกสูบเออ เออสมุนไพรมากเกินไปแล้วหลอนน่ะ อืม แล้วอะไร โถส้วม อ่ะมีวิกาจูขึ้นมา ป้อมวิกาขี้ อืม ขี้แตกใครขี้เป็นแบบนั้นวะ คือเหมือนจะเล่นต่อไม่ได้แล้ว คือมันเกมมันจบไปแล้ว ใช่ใช่แต่ก็ยังมีต่ออยู่แต่มันเล่นไม่ได้อะ ทำยังไงดี เอาเป็นว่าจะต้องคุกกล่าวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป เล่นไม่ได้แล้วเนี่ย อันต่อไปเนี่ย ผมกดแล้วอ่ะ ใช่ใช่เล่นไม่ได้ ซึ่งพี่แป้งก็เล่นอยู่ไปดูพี่แป้งก็ได้ โอเคก็จบเกมไปที่เรียบร้อย ถ้าชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ตอนนี้บัตรจิมมี่ก็ โอ้ย เอ้ยจบเกมแล้วเลิกตามล่าฉันสักทีไอเวนเนี่ย ไอพวกการ์ตูนบ้า เอ้ยเราเป็นว่า เอ้ยใช่อะแตะตัวนายจริงๆเลย ตัวนายมันน่าแตะอ่ะไอพวกติดโควิด เอ้ย อย่าเข้าใกล้ฉันนะ อ่า ว่าเราได้ติดโควิดแล้ว แล้วจริงๆแกได้ติดไปนานแล้ว แล้วแกก็จะเป็นแบบพวกฉันฮ่าฮ่าฮ่า ทำไม บายบาย